สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวยังไงดีสิงห์บลูนาโปลีคุย Osimhen กับ Lukaku สื่ออิตาเลียนเผยนาโปลีเดินหน้าเจรจากับสิงห์บลูอย่างจริงจังแล้วหมายแลกตัวหัวหอกเพื่อสลับให้ Osimhen กับ Lukaku ย้ายต้นสังกัดก่อนปิดตลาดนาโปลีประสบกับปัญหาน่าหนักใจในเรื่อง Osimhen ดาวยิงคนสำคัญประกาศขอย้ายทีมในซัมเมอร์นี้และได้รับไฟเขียวจากทีมดังของเซเรียโดยมีข้อแม้ว่าสโมสรจะต้องได้รับค่าตัวตามที่ต้องการขณะเดียวกันเชลซีมีแผนโละ Lukaku มานานแล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่งซัมเมอร์นี้พวกเขาต้องการขายสตาร์ทีมชาติเบลเยียมในขณะที่อันโตนิโอ คอนเต้โค้ชคนใหม่ของนาโปลีที่เคยร่วมงานกับหัวหอกร่างยักษ์ในทีมอินเตอร์มิลานสนใจคว้าตัวมาแทนที่ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียด้วยเหตุนี้ดีลแลกตัวนักเตะของสองสโมสรจึงมีความเป็นไปได้โดยล่าสุดเมื่อ สิบสี่ สิงหาคมสกายอิตาเลียนยืนยันว่าโจวานนี่ มาน่าผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลีบินมาที่ลอนดอนแล้วเพื่อเจรจากับสิงห์บลูด้านเดอะไทม์เสริมว่านาโปลีตั้งราคาขาย Osimhen เอาไว้ที่ เก้าสิบ ล้านปอนด์หรือราว สี่พันสองร้อยสามสิบ ล้านบาทและเสนอค่าตัว Lukaku ให้ทีมดังของพรีเมียร์ลีกพิจารณาที่ตัวเลข ยี่สิบห้าจุดหก ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันสองร้อยสาม ล้านบาทขณะที่สโมสรแห่งสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้องการขายกองหน้าจอมพเนจรในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาทจึงทำให้สองสโมสรต้องพยายามหาจุดลงตัวกันให้ได้ขณะเดียวกัน Lukaku มีค่าแรงสูงถึงสัปดาห์ละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ราว สิบห้าจุดสอง ล้านบาทด้วยซึ่งถือเป็นอุปสรรคสำคัญของนาโปลีเว้นก็แต่ว่านักเตะจะยินดีรับค่าแรงที่ลดลงเพื่อทำการย้ายทีมเป็นไปได้อย่างราบรื่นเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ